สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Pinmook อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำการเพาะเมล็ดนะคะ ลงในภาชนะสองแบบนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ตัวนี้คือพีทมอสที่เราล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอาใส่กล่องแบบนี้นี่นะคะ นี่ แล้วก็เกลี่ยเขานะคะ ให้เรียบแบบนี้เลยนะคะ นี่ภาชนะที่มีฝาปิดแบบนี้นะคะ นี่ เพื่อที่เราจะปิดเขาได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูพีทมอสนะคะ นี่ อันนี้คือหน้าตาพีทมอสนะคะ นี่ ที่เรายังไม่ได้ แช่น้ำมานะคะ จะมาบอกวิธีนะคะ จะมาบอกวิธีคือ ถ้าเขาเป็นก้อนนะคะ ให้บีบก่อนนี่ ปิ่นมุกใช้พีทมอสล้วนนะคะ ไม่มีดินผสมหรือว่าไม่มีเปลือกใบไม้อยู่ข้างล่างนะคะ ถ้าเราได้พีทมอสมาจากถุง พีทมอสนะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปนะคะ อันนี้จะเป็นวัสดุเพาะเมล็ดที่ขึ้นดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเราได้มาแบบนี้แล้วนะคะ พีทมอสเราพยายามเกลี่ยเขานะคะ เกลี่ยเขาให้เท่าๆกันเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าในกระถางแบบนี้นะคะ ให้เอาน้ำนะคะ เทลงไปเลย เป็นพีทมอสที่เราล้างมาแล้วรอบนึงนะคะ เราเอาน้ำเทลงไปให้เขาไหลลงด้านล่างเลยนะคะ นี่ เทลงไปเลยเป็นการล้างไปในตัวอีกรอบนึงนะคะ เพื่อกันเชื้อราที่มากับตัวพีทมอสเองหรือว่าอะไร เอาแบบให้ชุ่มเลยนะคะ ให้ไหลลงข้างล่างไปเลยนะคะ นี่ เอาแบบให้สะใจวัยรุ่นไปเลยทีเดียว พอจะได้หน้าตาออกมาแบบนี้ดูเขาหยดนะคะ น้ำจะหยดลงข้างล่างแบบนี้เป็นใช้ได้นี่นะคะเป็นแบบนี้คือให้มันมีความละเอียด หลังจากนั้นเราเกลี่ยหน้าดินนะคะ ให้เท่าๆกัน นี่ แบบนี้นะคะ เกลี่ยไปเลย ให้เขามีความสม่ำเสมอเพื่อที่เมล็ดเราวางลงไปจะได้แบบเวลาโตขึ้นมาจะได้เรียงกันสวยงาม ไม่เป็นหลุมไม่เป็นบ่อลงไปนะคะ นี่ อันนี้ก็พักไว้ก่อนนะคะ เอาตัวที่เป็นถาดก่อน ทีนี้ก็ยกอันนี้มาเลย ที่เราแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าน้ำเยอะไปก็เทออกนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้ก็จะง่ายหน่อย นี่นะคะ นี่ น้ำเขาก็จะชุ่มเท่ากันนะคะ นี่ อย่าให้เขาเป็นขรุขระนะคะ พยายามเกลี่ยให้เท่ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ โรยเมล็ดลงไปเลย นี่หน้าตาเมล็ดที่ปิ่นมุกขายอยู่นะคะ จะเป็นเม็ดเล็กๆสีขาวๆนวลๆเหลืองๆแบบนี้นะคะ นี่ ให้เพื่อนๆดูนะคะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเมล็ดบอนสีนะคะ ที่จะเอามาทำการ อ่า สาธิตวิธีการเพาะเมล็ดนะคะ นี่ ทีนี้เราก็เอามาเลย เอาเมล็ดออกมาก่อนนะคะ โอ้ มีร่วงด้วย ถ้ามันติดถุงก็สามารถ อ่า ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ เขาจะได้ไม่หก นี่ เขาก็กระจายตัวเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ เม็ดสีขาว หลังจากที่ได้แล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเรียงเมล็ดลงไป นี่ จัดเรียงไม่ให้ชิดกันมากเกินไปนะคะ เวลาเขาขึ้นมา เขาจะ อ่า เราจะย้ายเขาลงกระถางง่าย เห็นเม็ดเล็กๆแบบนี้แต่ได้เยอะนะคะ อีกอย่างมันเป็นผลดีด้วยการเพาะเมล็ดคือเวลาเขา อ่า โตขึ้นมานะคะ เขาจะแตกหน่อออกมาเร็วมากเลย นี่นะคะ เห็นไหมคะ เมล็ดสีขาวๆ นี่ เราโรยลงไปให้เขาทิ้งระยะห่างกันนิดนึง เพื่อที่เวลาเขางอกนะคะ อ่า เขาจะได้ไม่เบียดเสียดกันมาก เขาจะได้โตไวด้วยนะคะ นี่ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ปิดฝาเลย นี่นะคะ ปิดฝาเรียบร้อยแบบนี้ เห็นไหมคะ เราก็ยังสามารถมองเห็นเมล็ดข้างในได้ นี่ แบบนี้ แล้วก็หาปากกานะคะ มาเขียนวันที่ไว้ เพื่อที่จะได้รู้ว่ากี่วันนะเขาเขางอกขึ้นมา สมมุติวันนี้ วันที่สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด เราก็เขียนไว้ เราจะได้ดูพัฒนาการเขาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เสร็จไปกล่องนะคะ เสร็จไป หลังจากนี้มาดูกระถางกันดีกว่า เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ กระถาง อืม ติดซะงั้น นี่ ก็เตรียมเมล็ดพันธุ์เหมือนเดิม ถ้าติดก็ใส่แบบนี้เลยนะคะ นี่ โรยลงไปในกระถางได้เลย นี่ค่ะ พอรู้สึกว่าหมดแล้วเราก็จัดเรียงลงไปนี่นะคะ ก็จะเป็นเมล็ด อันนี้ทดสอบให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ ที่เราโรยลงไปนะคะ หลังจากนั้น เอาฟอกกี้ตัวนี้นะคะ นี่ แบบนี้ มาฉีดนะคะ ฉีดจนมั่นใจว่าเมล็ดของเรานะคะ เปียกดีเลยนะคะ นี่ ฉีดเลย ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเป็นอะไรนะคะ ฉีดลงไปเลยจนมั่นใจว่าเมล็ดเปียกนะคะ นี่ ลดไปตามความพอใจเราเลย นี่ หลังจากนั้นนะคะ หาถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกนะคะ มาคลุม นี่ ไม่ใช่คลุมทั้งกระถางนะคะ พี่ๆหลายๆท่านยังคลุมทั้งกระถางนะคะ ไม่ได้คลุมทั้งกระถางนะคะ คลุมแค่ปากกระถางนะคะ คลุมแค่ปากกระถาง แบบนี้ นี่นะคะ ก้นเขาก็จะยังสามารถรอไม่มีไม่มีพลาสติกคลุมนะคะ คลุมแค่เรามัดแค่ปากกระถางนะคะ ส่วนก้นกระถาง หาจานภาชนะหรืออะไรก็ได้มาใส่น้ำแล้วก็เอาเจ้า อ่า ที่เพาะเมล็ดของเรานี่นะคะ วางลงไปให้เขาชุ่มชื่นตลอดนะคะ ให้เขามีน้ำหล่อข้างล่างกระถางเขาตลอด ตรงนี้ให้มีน้ำหล่อตลอด แล้วเราก็เขียนวันที่ไว้นะคะ งอกแน่นอนค่ะ อ่า อยากจะบอกว่าการเพาะเมล็ดนะคะ สมมุติว่าเป็นพ่อกวนอู แม่เป็นหงหยก เขาอาจจะมีสีแดง แต่ว่าการเพาะเมล็ดมีการกลายพันธุ์สูงมากๆนะคะ มีการกลายพันธุ์สูงมากๆ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะเป็นได้ทั้งเหมือนพ่อเหมือนแม่ และอาจจะเป็นสีอื่นที่เพิ่มเข้ามานะคะ อาจจะเป็นสีอื่นที่เพิ่มเข้ามา อันนี้เราต้องเอาไปลุ้นเองนะคะ ปิ่นมุกบอกไม่ได้ว่า ถ้าเป็นบอนสีแดง เราจะได้สีแดงใช่ไหม ได้ค่ะ แต่พี่ๆ เพื่อนๆ อาจจะได้สีอื่นมาด้วยนะคะ เพราะว่าการเพาะเมล็ดมีการกลายพันธุ์สูง ซึ่งจะสวยมากสวยน้อย อันนี้เราต้องเอาไปลุ้นกันนะคะ เป็น เป็นการลุ้นต้นไม้ที่กำลังจะเกิดใหม่อีก ต้นหนึ่ง สองต้น สามต้น หรือว่าเป็นสิบยี่สิบต้น แล้วมีพี่ๆหลายคนนะคะ ถามเข้ามาว่า เอ่อ เมล็ดงอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ปิ่นมุกบอกได้แค่ว่าเมล็ดของปิ่นมุกนะคะ เป็นเมล็ดแตกฝักใหม่อัตราการงอกดีค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น แต่จะงอกเต็มจำนวนเมล็ดจะขึ้นอยู่กับวัสดุเพาะและการควบคุมความชื้นของคนปลูกนะคะ นี่ปิ่นมุกจะให้ดู อันนี้คือที่เราเพาะผ่านไป เจ็ดแปด วันนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้พีทมอสผสมดินทรายนิดนึง ลองผสมนิดนึง ขึ้นดีเหมือนกันนะคะนี่ เห็นไหมคะ เขียวๆ ตาเขียวๆ เริ่มขึ้นมา แต่พีทมอสขึ้นแน่นอนค่ะนี่ อัตราการงอกเพื่อนๆดูนะคะนี่ เห็นไหมคะ คือขึ้นดีมาก อันนี้ก็เพราะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆดูด้วย นี่ เขียวๆขึ้นมานะคะ เริ่ม เริ่มเห็นเขียวๆขึ้นมา ดูนะคะตรงกลาง เอาง่ายๆคือแทบจะทุกเม็ดเลยนะคะ ที่มีตาเขียวๆงอกออกมานี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่ซื้ออ่าเมล็ดพันธุ์จากปิ่นมุกไปนะคะ มาทำตามที่ปิ่นมุกบอกนะคะ งอกแน่นอนค่ะ นี่งอกแน่นอนนะคะ พีทมอสนะคะหาซื้อได้ตามร้าน วัสดุการเกษตรทั่วไปได้เลยนะคะ ไปถามได้ที่โฮมโปรอะไรเงี้ยก็มีนะคะ ลองไปสอบถามพนักงานได้เลยนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ซื้อเมล็ดบอนสีจากปิ่นมุกไป ได้ต้นสวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ